สวัสดีค่ะ เช้าๆ นี้คุณดื่มชาหรือยังนะคะ อันนี้คือชาบายวันของวันนะคะ เดี๋ยวนะคะ FC ทุกคนแล้วก็ลูกค้าที่สั่งใบชาของวันนะคะ ของยังไม่เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ของยังไม่เข้าเพราะว่าเราสั่งไปแล้วค่ะ ของขาดสต็อก เพราะว่าลูกค้าสั่งมากเลย ใบชาของวันนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยเหลือไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวรอเด้อเพื่อนเด้อ รอเด้อเพื่อน เพราะว่าเขาสั่งแล้วของนำเข้ายังไม่มา เพราะว่าเราเพิ่งสั่งลงไปอ่ะ กว่าเขาจะส่งมา ไอเนี้ยของสั่งมาจากเมืองนอกนะคะ ใบชาบายวันของวันนะคะ หรือว่าใครสนใจแฟรนไชส์ของเราเนื้อย่างโคขุนก็ติดต่อมาที่ 0986219881 นะคะเรามีบริการถึงที่เลยค่ะ เนื้อย่างโคขุนเราจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไอตัวเนี้ยเราจะเปิดอีก 3 สาขาที่ตลาดเกตร้อยไร่เจอกันเร็วๆนี้นะคะ อีกไม่นานวันอาจจะกลับไปอยู่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าวันเคยอยู่ที่นู่นมาตั้งแต่เล็กเรามาทำธุรกิจที่เมืองไทย เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะก็เลยโดนแบบว่าความเชื่อใจของคนเราทำให้เราเสียใจ วันตัดสินใจจะไปต่างประเทศอีกไม่นานนะคะ ก็คงจะต้องมาเราจะเปิดสาขาแล้วก็เราส่งอย่างเดียว อย่างนั้นวันอาจจะไปกลับบ้านเกิดของเรานะ <laughs> เพราะว่าป้าเขาอยู่ต่างประเทศวันเป็นลูกของข้าราชการนะคะ เป็นลูกบุญธรรมเขาเอาไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กวันก็เลยมีกิจที่จะแบบช่วยเหลือสังคม และก็ช่วยเหลือคนนะคะ วันเลยถึงพลาดจุดนี้ เพราะว่าป้าเป็นคนใจดี ป้าเป็นคนใจบุญเขาเอาเรามาเลี้ยง แล้วทีนี้วันก็เลยเกิดความสงสารคนอื่น สุดท้ายวันก็เก็บเอง ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราใช้หนี้ใช้เวรใช้กรรมกันนะคะ จะได้ไม่ต้องพบเจอกันอีกในชาตินี้ ต่อไปวันก็คงจะไม่ยุ่งกับใครแล้วล่ะ ต้องขอคนที่จริงใจนะคะ ไม่จริงใจคือวันไม่คุยด้วยนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยใบชาใบวันนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้วันด้วยที่ช่อง YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลโตนดหรือว่าลิสาชาแนลนะคะแล้วก็พอเราเปิดสาขาอีก 3 สาขาวันจะไลฟ์สดที่ตลาด700ไร่นะคะ วันจะเปิดขยายสาขาและทำธุรกิจที่700ไร่ที่สัตหีบนะคะ วันตอนนี้วันซื้อบ้านอยู่ที่สัตหีบนะคะ อาจจะไม่ใหญ่เหมือนบ้านนอกของเราเนาะก็พออยู่ได้กับลูกอย่างน้อยๆเราก็เหลือทรัพย์สมบัติอีกนิดหน่อยที่พอจะดำรงชีวิตของเราอยู่ได้ เพราะว่าเขาเอาไปไม่หมดไงเราใจดีกับคนเขาเอาไปไม่หมด ก็เราเหลือไม่เยอะก็ไม่เป็นไรเราสามารถดำรง